รู้จักการใช้งานมอเตอร์ไฟฟ้าขนาดเล็กสำหรับการผลิตยุคระบบอัตโนมัติไปกับ Orientalmotor สวัสดีครับ ผมทศซิปสุนสาธร Content Creator จาก Modern Manufacturing และ Podcast ดรมี Talk วันนี้นะครับผมอยากจะแนะนำให้ทุกคนรู้จักกับประเภทการใช้งานมอเตอร์ไฟฟ้าในระบบอัตโนมัติอุตสาหกรรมจาก Orientalmotor ครับผม คุณรู้หรือไม่ครับว่ามอเตอร์ไฟฟ้าขนาดเล็กสำหรับระบบอัตโนมัติในโรงงานเนี่ยเขาใช้งานอะไรกันบ้าง ยกตัวอย่างนะครับ การใช้งานที่เราเห็นกันได้บ่อยๆ เลยก็คือ หนึ่ง การใช้งานกลุ่ม conveyor ครับในกลุ่มระบบสายพานลำเลียงสินค้า กลุ่มปั๊มต่างๆ กลุ่มพัดลม หรือกลุ่มเครื่องจักรอัตโนมัติ อย่างเช่นแขนกล หรือว่าเครื่องจักรสำหรับการผลิตครับผม จากตัวอย่างจะเห็นว่ามอเตอร์เนี่ยเป็นกลไกสำคัญสำหรับโรงงานอัตโนมัติ และโรงงานยุคใหม่ครับ เพราะว่าเป็นชิ้นส่วนที่ขับเคลื่อนซ่อนอยู่ภายในเทคโนโลยีต่างๆ ซึ่งเทคโนโลยีเหล่านี้เนี่ยมีการใช้งานที่แตกต่างกันครับ และเพื่อให้ได้ผลลัพธ์ที่เป็นไปตามมาตรฐานที่ต้องการนะครับ การเลือกใช้มอเตอร์ในงานอุตสาหกรรมเนี่ยต้องพิจารณาถึงคุณภาพของมอเตอร์ รวมถึงคุณสมบัติที่เหมาะสมในการใช้งาน เช่น มอเตอร์ตัวนี้ต้องรับโหลดหนักไหม หรือมอเตอร์ตัวนี้ต้องทำงานต่อเนื่องเป็นเวลานานเท่าไหร่ ภายใต้สภาพแวดล้อมแบบไหนเป็นต้นครับ ดังนั้นนะครับการทำความเข้าใจประเภทสำหรับการใช้งานมอเตอร์ไฟฟ้า ในระบบอัตโนมัติของโรงงานอุตสาหกรรมเนี่ยถือเป็นสิ่งจำเป็นครับ โดยการใช้งานมอเตอร์ไฟฟ้าในระบบอัตโนมัติของโรงงานเนี่ยสามารถแบ่งได้เป็น สอง กลุ่มหลักๆครับ ได้แก่ อันดับแรกครับงาน Positioning หรืองานมอเตอร์สำหรับควบคุมตำแหน่งที่ต้องการความแม่นยำและความนิ่งในระดับสูงครับผมสำหรับงาน Positioning ที่นิยมใช้มอเตอร์นะครับซึ่งเราพบได้บ่อยเนี่ยยกตัวอย่างเช่น การใช้งานกับแขนกล หุ่นยนต์ การพิมพ์สามมิติ หรือว่ามอเตอร์สำหรับเครื่องจักรนะครับ ซึ่งตรงนี้เมื่อมีการทำงานที่ผิดพลาดหรือไม่แม่นยำเนี่ยยกตัวอย่างเช่น ขาดหรือเกินขยับแล้วไม่หยุดทันทีเนี่ยทำให้ชิ้นงานเนี่ยเกิดความผิดปกติ หรือว่าชิ้นงานไม่ได้มาตรฐานตามที่กำหนดไว้สำหรับมอเตอร์ที่น่าสนใจในงาน Positioning นะครับผมขอแนะนำให้รู้จักกับ Stepping motor AZ series ครับ เป็นมอเตอร์จาก Orientalmotor ที่มีขนาดเล็กกระทัดรัด มาพร้อมกับการทำงานแบบไฮบริดนะครับ โดย ABZO Sensor เนี่ยครับทำให้ไม่จำเป็นต้องใช้แบตเตอรี่ แต่ยังคงสามารถรับรู้ตำแหน่งของมอเตอร์ได้ทำให้การใช้งานกับแขนกลเนี่ยเกิดขึ้นได้อย่างแม่นยำมากๆเลยครับผม แต่ข้อดีของ AZ series เนี่ยไม่ได้หมดแค่นี้นะครับ เพราะเขายังสามารถเลือกใช้งานคู่กับ driver ได้อย่างหลากหลายครับ เช่น driver แบบหลายแกน Multi Axis สามารถต่อกับมอเตอร์ได้สูงสุดถึง สี่ ตัว ทั้งยังรองรับระบบ เอฟ เอ Network ด้วยครับ นอกจากนี้นะครับเขายังเป็น driver แบบแกนเดียวที่สามารถต่อกับมอเตอร์ หนึ่ง ตัวต่อ driver ได้ และมีให้เลือกใช้ สอง ประเภท ตามลักษณะของสัญญาณการสั่งงาน และสำหรับเทคโนโลยียุค สี่จุดศูนย์ นะครับเขายังรองรับ FLEX หรือระบบ FLEX เนี่ยสามารถใช้งานสัญญาณ ไอ โอ Modbus อาร์ ที ยู และ เอฟ เอ Network เช่น EtherCAT EtherNet ไอ พี CC-Link หรือ MECHATROLINK-III ได้ด้วยครับ และเพื่อให้เกิดความเรียบง่ายและความสะดวกสบายในการใช้งานยิ่งขึ้นนะครับ มอเตอร์รุ่น AZ series เนี่ยไม่จำเป็นต้องใช้เซ็นเซอร์ภายนอก เพื่อกลับสู่ตำแหน่ง home ครับ เช่น ไม่จำเป็นต้องใช้เซ็นเซอร์ home ไม่จำเป็นต้องใช้เซ็นเซอร์ แอล เอส เป็นต้นครับผมสำหรับมอเตอร์ประเภทที่สองครับที่เราอยากจะแนะนำให้รู้จักกันวันนี้ก็คือ กลุ่ม Speed Control ครับหรือว่ามอเตอร์เนี่ยที่ต้องใช้ในการควบคุมความเร็วครับผม ตัวอย่างการใช้งานยอดนิยมที่เราเห็นกันได้บ่อยๆนะครับสำหรับมอเตอร์กลุ่ม Speed Control เนี่ยก็เช่น AGV หรือ Mobile Robot ครับซึ่งกิจกรรมเหล่านี้นะครับมักต้องการความเร็วที่คงที่ ในขณะที่อุปกรณ์เนี่ยต้องแบกรับโหลดหรือน้ำหนักไปพร้อมๆกันครับผม Brushless Motor DC Power Supply มอเตอร์ประเภทไร้แปรงถ่านประเภทไฟฟ้ากระแสตรง รุ่น BLH และ BLV Series จาก Orientalmotor ถือเป็นตัวอย่างมอเตอร์ที่มีคุณสมบัติเหมาะสมกับงานประเภทดังกล่าวครับผม แล้วคุณรู้กันไหมครับว่ามอเตอร์กลุ่ม Speed Control เนี่ยมีความท้าทายอะไรบ้าง หลักๆเลยครับคือการขนย้ายวัตถุที่มีน้ำหนักสูงนะครับด้วยความเร็วในระดับต่างๆ เจ้ามอเตอร์เนี่ยจะต้องทำงานได้ในหลายระดับภายใต้ความเร็วและแรงบิดที่คงที่ครับ นอกจากนี้นะครับยังต้องมีช่วงความเร็วที่กว้าง เพื่อให้สามารถปรับเปลี่ยนให้เหมาะสมกับการใช้งานได้ครับผม ภายใต้ความท้าทายของ Speed Control Motor นะครับเจ้ามอเตอร์รุ่น BLH Series กับ BLV Series เนี่ยสามารถทำงานได้อย่างต่อเนื่อง โดยสามารถทำงานติดต่อกันได้ โดยไม่ต้องติดตั้งแผงระบายความร้อนเพิ่มเติมครับ นอกจากนี้นะครับจะมีฟังก์ชันที่น่าสนใจอีกมากมายเลยครับ เช่น driver ชนิดแผงวงจรที่มีขนาดเล็กกระทัดรัด ช่วงของการควบคุมความเร็วครอบคลุมตั้งแต่ แปดสิบถึงสามพัน รอบต่อนาที สามารถตั้งค่าการทำงานได้จากคอมพิวเตอร์ไม่ว่าจะเป็นค่าพารามิเตอร์ ค่าความเร็วต่างๆ เช็คค่าผ่านหน้าจอก็ได้ครับผม สามารถใช้ได้กับหัวเกียร์ธรรมดา หัวเกียร์แบบเพลากลวง แบบเรียบ หรือแบบกลม สามารถตั้งค่าความเร็วได้สูงสุด แปด ค่า แล้วก็มีฟังก์ชันการเร่งความเร็วและการลดความเร็วครับผม จากการจำแนกกลุ่มตามนี้นะครับ จะเห็นได้ว่าไม่ว่าจะเป็นการใช้งานเพื่อควบคุมความเร็ว หรือการใช้งานสำหรับความแม่นยำต่างๆ มอเตอร์ไฟฟ้าเนี่ยสามารถพบได้ในทุกกิจกรรมที่ต้องมีการเคลื่อนที่ การเคลื่อนย้ายต่างๆในโรงงาน ไม่ว่าจะเป็นระบบอัตโนมัติ หรือว่ากิจกรรมใดๆก็ตามครับผม ดังนั้นนะครับ การเลือกใช้มอเตอร์ไฟฟ้าที่เชื่อถือได้ มีคุณภาพ และก็มีคุณสมบัติการใช้งานที่ตรงกับกิจกรรม จึงเป็นฟันเฟืองสำคัญในการขับเคลื่อนโรงงานยุคใหม่ให้ก้าวไปข้างหน้าและเติบโตได้อย่างมั่นคงครับ และแบรนด์ที่ผมอยากจะแนะนำให้ทุกคนได้รู้จักในวันนี้นะครับ ก็คือแบรนด์ Orientalmotor ครับ เป็นผู้ผลิตมอเตอร์ไฟฟ้าขนาดเล็กหรือ Compact Motor สำหรับงานอุตสาหกรรมจากประเทศญี่ปุ่น ซึ่งมีความเข้าใจในการใช้งานและความต้องการของผู้ผลิตเป็นอย่างดี จึงเลือกที่จะตอบสนองความต้องการของระบบกลไกการเคลื่อนที่ที่หลากหลายให้กับลูกค้าทั่วโลก โดยสร้างทีมพัฒนาผลิตภัณฑ์ให้ทันกับความต้องการของเทคโนโลยี รวมถึงความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นอย่างรวดเร็วด้วยครับ ทั้งนี้นะครับเพื่อให้ผู้ใช้สามารถแข่งขันได้ในการผลิตอย่างเต็มศักยภาพ นอกจากนี้นะครับ Orientalmotor ยังมีไลน์ผลิตและรองรับการจัดส่งแม้ออเดอร์มีจำนวนน้อยครับผม ในขณะที่สินค้าทุกชิ้นที่ผลิตจำนวนน้อยเนี่ยก็ถูกตรวจสอบในคุณภาพระดับสูงสุดไม่ต่างจากการผลิตทั่วไป สำหรับผู้ประกอบการผู้จัดการโรงงานหรือ เอส ไอ ที่สนใจมอเตอร์ไฟฟ้าคุณภาพสำหรับขับเคลื่อนโรงงานอัตโนมัตินะครับ สามารถติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้จาก Orientalmotor ผู้ผลิตมอเตอร์ไฟฟ้าขนาดเล็กที่มีความเชี่ยวชาญจากประเทศญี่ปุ่นได้ทางช่องทางดังนี้ครับผม สุดท้ายนี้นะครับ ฝากกดติดตาม YouTube Channel Factory Choice เพื่อติดตามสินค้าอุตสาหกรรมที่น่าสนใจในครั้งต่อๆไปครับ และหากคุณมีข้อสงสัย หรืออยากสอบถามเพิ่มเติม หรืออยากคุยอะไรกับเรา ก็พิมพ์คอมเมนต์เข้ามาได้เลยครับ และเรายังมีโปรโมชั่นดีๆผ่านทางเว็บไซต์ factory easy dot com แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ